Griptok Christmas อาวุธลับที่จะมาช่วยปั้นยอดขายให้ปังสุดๆ ในช่วงวันหยุดยาวส่งท้ายปีนี้ เอาละครับ เรามาเจาะลึกไอเดียเด็ดๆนี้ไปพร้อมๆ กันเลยดีกว่า พอเข้าสู่ช่วงเทศกาลที่ทุกคนรอคอยเนี่ยนะครับ บรรยากาศมันก็จะเต็มไปด้วยความสุขใช่ไหมครับ แต่ในโลกของธุรกิจแล้วล่ะก็โอ้โห บอกเลยว่านี่คือสมรภูมิเดือดของจริงเลยครับ ที่ทุกแบรนด์ต้องโดดลงมาสู้กันแบบสุดตัว โจทย์ใหญ่เลยก็คือ ท่ามกลางการแข่งขันที่สูงปี๊ดขนาดนี้เนี่ย จะทำยังไงล่ะ ให้แบรนด์ของเรามันโดดเด่นเด้งออกมาจากคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรามีงบการตลาดที่จำกัดจำเขี่ยด้วยสิ และนี่แหละครับคือคำตอบ เรามาดูกันดีกว่าว่า มีเครื่องมือชิ้นเล็ก ๆ ชิ้นหนึ่ง ที่บอกเลยว่า พลังไม่เล็กตามตัวเลยนะครับ แถมยังสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้แบบมหาศาลเลยทีเดียว สำหรับคนที่ไม่คุ้นนะครับ Griptok เนี่ยมันก็คือไอเทมเก๋ๆที่เอาไว้ติดหลังโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละครับ มันทำหน้าที่เป็นได้ทั้งที่จับให้ถนัดมือ เป็นขาตั้งก็ได้ แต่ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันเปรียบเสมือนป้ายโฆษณาเคลื่อนที่ให้กับแบรนด์ของเราเลยนะ เพราะอะไร เพราะลูกค้าจะเห็นและได้ใช้มันทุกวันเลยไงครับ จุดเด็ดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือ Griptok เนี่ยนะเป็นเครื่องมือการตลาดที่ให้ผลตอบแทนที่สูงมากๆ ในขณะที่ต้นทุนต่อชิ้นเนี่ยต่ำมาก มันสร้างการมองเห็นแบรนด์ได้แบบต่อเนื่องสุดๆ แถมยังผลิตง่ายผลิตเร็ว โอ้โห เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกข้อของแคมเปญที่จะประสบความสำเร็จเลยล่ะครับ เอาละครับมาถึงส่วนที่สนุกที่สุดกันแล้ว นั่นก็คือการมาแจกไอเดียการออกแบบ Griptok ในธีมคริสต์มาสกัน บอกเลยว่าแต่ละไอเดียน่ารักจนเห็นแล้วต้องอยากได้เป็นเจ้าของแน่นอน เริ่มกันที่องค์ประกอบแรกเลย นั่นก็คือการใช้สัญลักษณ์ที่ทุกคนเห็นปุ๊บ รู้ปั๊บว่านี่แหละคริสต์มาส ไม่ว่าจะเป็นซานต้า กวางเรนเดียร์ หรือว่าต้นคริสต์มาส แค่เห็นสัญลักษณ์พวกนี้ปุ๊บ ความรู้สึกเชื่อมโยงกับเทศกาลมันมาทันทีเลยครับ ต่อมาเลยนะครับคือเรื่องของพลังแห่งสีสันครับผม คู่สีหลักๆเลยนะ แดง เขียว ทอง ขาว สีสีนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยที่จะดึงบรรยากาศของการเฉลิมฉลองออกมาได้แบบเต็มๆ และสุดท้ายเลยก็คือการเล่นกับลวดลายครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายสกอต ลายทาง หรือลายจุดน่ารักน่ารัก มันจะช่วยเพิ่มมิติให้ดีไซน์ของเราดูอบอุ่นอบอุ่น เหมือนกับลายบนเสื้อสเวตเตอร์ หรือกระดาษห่อของขวัญเลยครับ ซึ่งมันช่วยยกระดับ Griptok ธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นแฟชั่นไอเทมเก๋ๆชิ้นหนึ่งไปเลย ทีนี้มาดูไอเดียแบบเป็นคอลเลกชันกันบ้างครับ เก้า ไอเดียสุดเจ๋ง แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยในสไลด์นี้ก็คือธีมไอเดียทั้ง เก้า แบบเนี่ยนะครับ มันสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับธุรกิจแทบจะทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ ร้านอาหาร ไปจนถึงบริการขนส่ง มันคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะมา up level กันหน่อย จากแค่การทำของพรีเมียมธรรมดาธรรมดาเนี่ย เราจะไปสู่การสร้างกลยุทธ์ที่ทำให้ลูกค้าภักดีกับแบรนด์ของเรา หรือที่เรียกว่า brand loyalty กันครับ และตารางนี้แหละครับ ที่จะทำให้เห็นภาพชัดเจนสุดๆ ลองดูทางซ้ายนะครับ นั่นคือของแจกทั่วไปที่คนรับไปแล้วก็อาจจะลืม แต่พอมาดูทางขวา นี่คือของสะสมแบบ Limited Edition ที่มีจำนวนจำกัด มันคือการเปลี่ยนเกมเลยนะครับ จากการให้ของฟรีเฉยๆ ไปสู่การสร้างของสะสมที่มีคุณค่าทางจิตใจ มันสร้างความรู้สึกว่าต้องมี กระตุ้นให้เกิดการซื้อทันที และที่สำคัญที่สุด แบรนด์ของเราไม่ต้องลงไปสู้ในสงครามราคาเลยครับ อันนี้คือเคล็ดลับขั้นเทพเลยนะครับ ลองนึกดูสิครับ การเอาสีที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เราเนี่ยมาผสมผสานเข้ากับการออกแบบลายคริสต์มาสสุดพิเศษ ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร คือของสะสมที่ไม่มีเหมือนใคร โดดเด่น น่าจดจำ และที่สำคัญมันยังคงตะโกนความเป็นตัวตนของแบรนด์เราออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ พอเห็นแบบนี้แล้วเริ่มได้แรงบันดาลใจกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าจริง ๆ แล้วการจะเริ่มต้นแคมเปญ Griptok เนี่ยมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลย เริ่มต้นได้แบบง่ายมาก ๆ เลยครับ เพราะว่าสั่งผลิตขั้นต่ำเนี่ยแค่ ร้อย ชิ้นเท่านั้นเอง และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ เราสามารถคละดีไซน์ได้ด้วยในออเดอร์เดียวกัน โอ้โห สุดยอดไปเลย แล้วเรื่องราคานะครับ เริ่มต้นแค่ชิ้นละ สี่สิบห้า บาทเท่านั้น คือด้วยราคานี้บอกเลยว่า Griptok เป็นหนึ่งในเครื่องมือการตลาดที่คุ้มค่ากับการลงทุนมากที่สุดสำหรับเทศกาลส่งท้ายปีนี้แล้วล่ะครับ แต่ประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือต้องรีบลงมือทำตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ เพื่อให้แคมเปญของเราเนี่ยมันพร้อมทันช่วงเทศกาลพอดีสำหรับธุรกิจไหนที่ฟังแล้วสนใจนะครับ สามารถติดต่อผู้เชี่ยวชาญได้โดยตรงเลยที่บริษัท Design Guru จำกัด หรือจะแอดไลน์ไปคุยกันก่อนก็ได้ครับที่ ไอ ดี แอท ดีไซน์กูรู เพื่อปรึกษาแล้วก็เปลี่ยนไอเดียเจ๋งๆ พวกเนี้ยให้กลายเป็นของจริงได้เลยครับ